ครับผมอยู่ในช่องสิงหา69นะ แต่ว่าผมปรับหัวใจมาอยู่เนี่ยแหละเนี่ยเอ้ย แล้วผมก็เจอกองโจรโง่นั่นแหละ ผมเล่นใน minecraft ช้างอะนะ เดี๋ยวผมขอนอนเล่นก่อนนะครับถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ไม่ใช่เลย ตอนนี้ผมเล่นไปก่อนนิดนึงอะนะ ว้าว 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 บางคนก็อาจจะได้เจอพอดีผมเผลอลบไอ้นี่ไปอะ ผมตอนนั้นผมเบื่อมากผมก็เลยมัน ทำอะไรวะเลย เดี๋ยวผมขอไปดูน้องผมก่อนนะครับ โอเคกลับมากันแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือ EP 1นะ งั้นเราขอข้ามเลย ว้าว กันนี่ เหมือนอยู่ในจาว่าเลยอ่ะ หรือว่าเราอยู่ในจาว่าปะ อันนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้โห ทำไมสมเพจังเลยลูกฮะเดี๋ยวเอาออกได้
อย่าหามา
กาบกาบกาบ เนาะ ทำไมสมเพจังเลย
เอ้ยทำไมมีขวานสองอันวะ
โอ้ย
เปลือง
จังเลย
เปลือง ชัดๆ
อย่าเพิ่งเข้ามาแม่ต้องเอาที่ออกก่อน
อะไรแม่
โอ้ยใครลองเพลงกลับดากแล้ว ว้าวลองเพลงกลับดาก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าได้สิครับโอ้ โอ้โอ้จะวิ่งหนีวะมัวอะไร มาเลยครับมาเลยครับ ไม่ตายแล้วเอ้ย วิ่งมาแล้ววิ่งดิครับมัวรออะไร โอ้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ตายแน่ทุกคน
เมื่อวานก็ลืมเอามาให้นะ
เอาชีวิตรอดในคืนแรกก็มันเป็นอย่างนี้แหละ ตอนแรกเราจะทำอะไรต่อดีนะ ตัดไม้แม่งตอนกลางคืนเลยแล้วกัน ถืออะไรสองอย่างได้บ้างวะ
โอ้โตแล้วนี่หว่า
เกะ เก๋าไม่เก๋าแม่งแม่ง แม่งตอนกลางคืนอะ มึงเข้ามาไอ้กองโจรตูดหมา กองโจรตูดหมา เฮ้ย สเกลตัน โอ้โห ซอมบี้ เราวิ่งโอ้เช หลบมาก่อนสเต็กโอ้โหมาสิครับ โอ้โห ตายแน่จริง โอเคบ๊ายบายนะครับทุกคน